สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาเอาฝุ่นจ้าพี่น้อง
งามปานหยังล่ะครับ
มาเอาขี้หมูไปใส่ผัก หมูสามสอบจ้าพี่น้อง มาเอาขี้หมู พาพี่น้องมาเบิ่งคอกหมู มาเบิ่งหมูแม่เอี้ยนจ้าพี่น้อง หมูมีแต่ตัวใหญ่ๆ จ้าพี่น้อง เอาเบิ่ง หมูมีแต่ตัวใหญ่ๆ ขาวๆ จ้าพี่น้อง มาเอาปุ๋ยมันไปใส่ผัก ไว้ใส่ผักจ้าพี่น้อง เหลือจักโตนี่พ่อลุงหมู
เหลือหกครับ
บ่
หกโต หกโต แม่พันธุ์สอง หมูขุนอีกสี่ จะใส่ผัก
แม่น จะเอาไปใส่ผัก
โอ้ย เข้ากันแล้วกับขี้หมูเนาะ
จ้า
กระต่ายบ่ทันหาผักให้เพิ่นกิน กระต่ายอยู่ฝั่ง
อยู่ไส กระต่ายก็มีบ่ กระต่ายก็มีจ้าพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งกระต่าย มาเอาปุ๋ยนำพ่อลุงแม่ป้าไปไว้ใส่ผักจ้าพี่น้อง เบิ่งกระต่าย อ้าย กระต่ายคือตาฮักแท้ เอ๊ะ กระต่ายคือตาฮักแท้ พี่น้องเบิ่งกระต่าย มีแต่ตัวเป็นตาฮัก ขาว ขาว ขาวงาม มีแต่ตัวเป็นตางาม มีแต่ตัวเป็นตาฮักจ้าพี่น้อง แล้วเบิ่งกระต่าย โอ้ โอ้ย มันตื่น มันตื่น จ้าพี่น้อง เอาปุ๋ยมา เอาปุ๋ยมา ก็สิเอามาใส่ผักเนาะจ้าพี่น้อง แล้วเบิ่ง มันแดดฮ้อนหลาย แดดฮ้อนหลาย บัดทีนี้ผักมันก็แห้ง ผักมันก็เริ่มแห้งเนาะจ้า มันบ่ได้ปุ๋ย แล้วเบิ่งมันแดดหลาย อันนี้ก็สิว่าสิเอาผักบั่ว เอาผักบั่วนี่แยกออกมาปลูกใหม่เนาะจ้าพี่น้อง นั่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยโดนแล้ว แดดมันก็ฮ้อน พี่น้องเบิ่งผักกะหล่ำจ้ะ กะหล่ำก็กำลังงาม ก็เลยว่าไปเอาอันขี้หมูมาใส่ กำลังห่อเนาะจ้ะ กะหล่ำก็กำลังห่อ พาพี่น้องมาชมสวนนำเนาะจ้ะพี่น้อง มาชมสวน เอาขี้หมูมาใส่ ก็เลยมาหวั่นว่าสิมาใส่บักพริกกับกะหล่ำจ้ะ แล้วเบิ่งบักพริก โอ้ย พี่น้อง สะออนแฮง ดกดกบักพริก แล้วเบิ่งพี่น้องเอ้ย อันนี้เฮาบ่ได้ฉีดยา บ่ได้หยังเด้อจ้ะ ใส่ตั้งแต่ปุ๋ยขี้หมูกับขี้งัวเท่านั้นจ้ะ แล้วเบิ่งพี่น้อง ดกบ่ บักพริกหน่วยอัน บักพริกซุมนี้ตำบักหุ่งก็แซ่บเนาะจ้ะ กะหล่ำก็กำลังห่อ บักถั่วผักอันนี้เฮาก็มันก็จะหมดแล้ว ก็เลยว่า ก็เหลือแต่บักพริก บักพริกกับกะหล่ำจ้าพี่น้อง แล้วก็พาพี่น้องมาชมสวนนำกันเนาะจ้า ก็บ่ยังหยังหลายดอก ก็เลยอัน เอาขี้หมูมาใส่ให้มันงามกว่าเก่า พี่น้อง กะหล่ำ อันนี้ก็ผักขึ้นฉ่ายกับอันน่ะ ผักบุ้งเนาะจ้ะ ยามอยากก็ได้มาเอาไปกิน บ่อกบจ้ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งกบ ใส่พี่น้องเบิ่งกบจ้ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งกบ กบมีแต่โตใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง เหลืองงามดี แล้วเบิ่ง เฮาก็เลี้ยงมันไว้จ้ะ มีแต่โตใหญ่ๆ มื้อนี้บ่ทันได้ให้อาหารกบอยู่จ้ะพี่น้อง ว่าจานเอาปุ๋ยใส่อันผักก่อนจ้ะ กบเฮาก็บ่ค่อยได้ให้อาหารมันทุกมื้อเนาะจ้ะ ก็สองมื้อสามมื้อก็ค่อยให้เทื่อหนึ่ง เพราะว่ามันนั่น มันก็เริ่มใหญ่แล้ว เอาคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้าเนาะ คลิปหน้าเดี๋ยวมีหยังมาให้เบิ่งใหม่จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ดอกเกศบ้านนาแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ